าว ลูกสาว หนูพูดบ้างก็ได้ลูกนิดนึงก็ยังดี
เออ ขอ ขอ ขอ
หนูให้พี่บิ่มเนี่ยให้พี่บิ่มกินหน่อย ให้อย่างนั้นแหละได้เนาะโอ
ให้เลยเลย้
ขอ
<laughs> ให้แค่นั้นนะ อ่ะ
ไม่ให้ อย่าเพิ่งดีเดี๋ยวให้มันกินหมดก็เลย
มันหยิบกินหมดแหละถ้าตรงเนี้ยมันก็หยิบกินหมดเลยขนม
พี่วิว
ทำไมเหมือนอร่อยมากเลยเนาะลูกอร่อยไหมคะลูก
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหม
มันไม่หมด
บรอ แซ่บบอ ทำไมต้องทำหน้างงอะไรเงี้ยโอ้ยได้ใหม่แล้วเว้ยเออได้ใหม่แล้ว
เออ
อีดึก
มันมา ขอ ขอ
ตอนที่กินแล้วอ่ะ
ทางนี้มานี่
อาบัก
หันมานี่
อะ
เขาไม่กินแล้วเขาได้ใหม่แล้วลูก
ขอ
อีดื้อ อย่าแย่งบอกเงี้ย นี่แย่งไม่ได้เลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม อร่อยไหมคะ แซ่บบอ
อร่อยไหมคะเพื่อนไปหมด
แซ่บบอ
เหมือนไส้พี่แบมอ่ะ
หนู
เหมือนไส้มือ
เขาไม่แย่งหนูหรอกลูก
โกรธหนักอ่ะ
ต้องมา ไม่หมด